สวัสดีค่ะพลอยอักษราค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนชัทวีค่ะ จากฝ่ายการลงทุนต่างประเทศบลเอเชียพลัสค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยเนาะพี่แอนที่พลอยจะได้มาปรึกษาพี่แอนเกี่ยวกับการลงทุนต่างประเทศซึ่งมี
ค่ะ
Product ตัวหนึ่งค่ะที่พลอยสนใจมาช่วงหนึ่งแล้วหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นหนึ่งในกลยุทธ์เก็บหุ้นรวมถึงให้ผลตอบแทนที่สูงด้วยซึ่งพลอยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ Product ตัวนี้สักเท่าไหร่วันนี้ได้เจอพี่แอนก็เลยอยากจะให้พี่แอนช่วยปูพื้นให้สักนิดนึงค่ะว่า
ค่ะ
Structure Note หรือว่าหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงเนี่ยมันคืออะไรคะ
คือจริงๆ หุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงเนี่ยหรือ Structure Note เนี่ยคือมันเป็นหุ้นกู้ประเภทหนึ่งที่การจ่ายผลตอบแทนกับการจ่ายเงินต้นเนี่ยไปอ้างอิงกับหลักทรัพย์อ้างอิงนั่นเองค่ะ
ค่ะ เอ๊ะแล้วอย่างหลักทรัพย์อ้างอิงเนี่ยมันคืออะไรอะคะ
หลักทรัพย์อ้างอิงเนี่ยจะอ้างอิงกับเป็นหุ้นรายตัวก็ได้ อย่างเช่น Apple Facebook Amazon หรือจะเป็นตะกร้าหลักทรัพย์ที่รวมหลักทรัพย์หลายๆตัวไว้ด้วยกัน หรือไม่ว่าจะเป็น อี ที เอฟ หรือดัชนีหลักทรัพย์ก็ได้เช่นกันค่ะ
โหก็ดีนะคะแบบมีให้เลือกหลายแบบเลยแล้วอย่างเงี้ยค่ะผลตอบแทนเนี่ยจะเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ผลตอบแทนเนี่ยจริงๆอ่ะมีทั้งจ่ายเมื่อครบกำหนดทีเดียวหรือจ่ายรายเดือนก็มีเช่นกัน
อืม
คือเปรียบเทียบแล้วเนี่ย Structure Note หรือหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงเนี่ยค่ะให้ผลตอบแทนเนี่ยมากกว่าเงินฝากพันธบัตรรัฐบาล หรือหุ้นกู้ทั่วๆไปเลยนะคะ
อ๋อแต่อย่างหุ้นกู้เนี่ยก็ให้ผลตอบแทนที่เยอะอยู่นะคะแล้วอย่างเงี้ยมันไปลงกับอะไรอะคะ
ต้องบอกก่อนว่าหุ้นกู้ทั่วๆไปเนี่ยทางผู้ออกกู้เงินนักลงทุนเพื่อเพื่อไปทำธุรกิจของเขา
ค่ะ
แต่ตัว Structure Note เนี่ยความแตกต่างก็คือ Structure Note เนี่ยคือทางผู้ออกกู้เงินนักลงทุนเพื่อไปซื้อหุ้นหรือทำ hedging หุ้นนั้นๆบนกระดานจริงๆนั่นเองค่ะ
อืม
อย่างระยะเวลาการลงทุนก็เหมือนกัน อย่างตัวหุ้นกู้ทั่วๆไปเนี่ยจะลงทุนในระยะที่ยาวกว่า
อืม
แต่ Structure Note หรือหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงเนี่ยจะลงทุนแค่หนึ่งถึงหรือหกเดือน อันนี้คือว่าง่ายๆคือสั้นกว่าใช่ค่ะ
อืมอ๋อสั้นๆอาค่ะ
แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยก็จะแตกต่างเช่นกัน ก็คืออย่าง Structure Note เนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าซึ่งผลตอบแทนเนี่ยเหมือนที่บอกว่าอ้างอิงกับหุ้นรายตัว
อืม
หรือตะกร้าหลักทรัพย์ ทีเนี้ยตอนตอนเมื่อครบกำหนดอะค่ะ ทางนักลงทุนต้องมาลุ้นนะคะว่าจะได้เป็นหุ้นหรือได้เป็นเงินกลับไป
อ้าวแล้วถ้าอย่างเงี้ยค่ะหุ้นที่พลอยได้รับเนี่ยคือหุ้นที่พลอยเลือกไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะหรือว่าถ้าพลอยไม่รู้จะเลือกอะไรอะค่ะแบบทางเอเชียพลัสเนี่ยมีแนะนำไหมคะ
จริงๆ หุ้นที่พลอยได้รับเนี่ยจะเป็นหุ้นที่พลอยเลือกไว้ตั้งแต่แรกแล้วหรือเรียกว่าราคาใช้สิทธิ์นั่นเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าพลอยไม่ได้มีไอเดียว่าเออแบบจะเลือกหุ้นแบบไหนเนี่ยทางฝ่ายลงทุนต่างประเทศของเราเนี่ยก็มีให้เลือกเช่นกันค่ะ
อืม
คือ มันเหมือนการตัดเสื้อผ้าเลย ถ้าสมมติอย่างพลอย พลอยมีไอเดียอยู่แล้วว่าเออพลอยอยากได้เสื้อผ้าแบบไหน สไตล์ไหน หรือสัดส่วนความกว้างความยาวแบบไหนเนี่ยพลอยก็สามารถไปหาช่างตัดเสื้อได้ถูกไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าพลอยไม่มีไอเดียเนี่ย
ค่ะ
พลอยก็แค่ไปร้านที่ตัดเสื้อสำเร็จรูป แล้วพลอยก็เข้าไปเลือกเสื้อผ้าในนั้นแค่นั้นเอง การลงทุนก็เช่นกันค่ะ
อ๋อ ก็ดีนะคะ แล้วถ้าอย่างนั้นสมมุตินะคะว่าพลอยถือ Structure Note หุ้น Apple แล้วเลือกราคาใช้สิทธิ์ที่
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่พลอยได้คืนเป็นหุ้นนะคะ ก็คือจะได้คืนเป็นหุ้น Apple ในราคาที่ส่วนลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ และแถมไม่พอเนี่ยพลอยยังได้ดอกเบี้ยด้วยนะคะ
โห ก็ดีนะคะ เหมือนได้เลือกหุ้นที่ใช่ในราคาที่ชอบเลย
ใช่ค่ะ โดย Structure Note ที่ทางฝ่ายการลงทุนต่างประเทศแนะนำเนี่ยจะมีหลักๆอยู่ สอง แบบ ก็คือ อี แอล เอ็น หรือ Equity Link Note แล้วก็ เอฟ ซี เอ็น หรือ Fixed Coupon Note นั่นเองค่ะ แต่ละตัวเนี่ยจะมีจุดเด่นและกลยุทธ์ที่แตกต่างกันไป
แล้วถ้าอยากรู้ว่าคืออะไร แล้วเราจะใช้เป็นกลยุทธ์ในการลงทุนได้อย่างไร ติดตามได้ในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ